สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ อลังการของไหว้ตรุษจีน สมฐานะ ตระกูลจิราธิวัฒน์ ป๊อก มาร์กี้ พาลูกๆ ไหว้บรรพบุรุษ ณ บ้านเก่า ตระกูลจิราธิวัฒน์ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัววัยรุ่น สุดอบอุ่น สำหรับคู่รัก ผู้สืบสกุลเซ็นทรัลอย่าง ป๊อก ภัสรกรจิราธิวัฒน์ กับ มาร์กี้ราศี บาเลนซิเอกา จิราธิวัฒน์ ที่ล่าสุดหอบครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อน พร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูกทั้งสอง พ่วงด้วยพี่เลี้ยง งานนี้พอมีจังหวะที่บุตรทั้งสอง น้องมีก้า น้องมีย่าไม่อยู่ ก็ควงกันไปเล่นน้ำสวีทหวานสองคน ทำเอาชาวโซเชียลส่งใจให้เพียบ เห็นแล้วแอบมีลุ้น ถ้ามีลูกเพิ่ม น่าจะคึกคืน บันเทิงสุดๆกันเลยทีเดียว ในเทศกาลตรุษจีน ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ ถือเป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่เราจะได้เห็นคนไทยเชื้อสายจีน รวมไปถึงเหล่าเซเลบคนดังในวงการบันเทิง ที่ลุกขึ้นมาแต่งหล่อแต่งสวย จัดเต็ม แปลงโฉม เป็นอาตี๋อาหมวย เพื่อร่วมพิธีวันปีใหม่ของจีน และแน่นอนว่าการจัดโต๊ะสักการะเทพเจ้า และบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ นับเป็นพิธีสำคัญในวันตรุษจีน และยังถือเป็นวันรวมญาติพี่น้องสมาชิกในตระกูล ต่างเดินทางมาพบปะกันอย่างอบอุ่น เช่นเดียวกับครอบครัวของป๊อก ภัสรกรจิราธิวัฒน์ พร้อมด้วยภรรยาสุดที่รัก มาร์กี้ราศี รวมทั้งสองน้อง น้องมีก้า มีย่า ที่ได้เดินทางไปยังบ้านเก่าแก่ของตระกูลจิราธิวัฒน์ เพื่อไหว้บรรพบุรุษ จากภาพก็รู้เลยว่าเต็มทั้งของไหว้บรรพบุรุษ และแฟชั่นในวันตรุษจีนแบบสุดๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ